วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี วันพระราชสมภพของสมเด็จย่า ในวาระวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในรัชกาลที่แปด และรัชกาลที่เก้า ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สมเด็จย่า พระองค์เป็นพระชายาในสมเด็จพระมหิตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นพระราชชนนีในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาส ราชนครินทร์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดี รัชกาลที่แปด และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า และเป็นพระอัยยิกาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน พระองค์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ณ จังหวัดนนทบุรี และเชื่อว่าเหล่าเครือญาติฝ่ายพระชนนีของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีเชื้อสายจากชาวเวียงจันทร์ เนื่องจากทางครอบครัวนิยมรับประทานข้าวเหนียว ในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาส ราชนครินทร์ ขณะที่กำลังทรงศึกษาวิชาแพทย์ชั้นปีที่หนึ่ง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ ทรงพบและพอพระทัยกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ด้วยมีพระสิริโฉมงดงาม พระอุปนิสัย และคุณสมบัติอื่นๆ ดังนั้น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ จึงทรงมีลายพระหัตถ์กราบบังคมทูล สมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้า พระราชมารดา ขอพระราชทานพระราชานุญาต มั่นกับนางสาวสังวาล ทั้งนี้ สมเด็จพระมหิตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชนก ได้ทรงกล่าวกับสมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้าว่า สังวาลเป็นกำพร้า แต่งงานแล้วก็มาใช้นามสกุลหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ได้เลือกเมียด้วยสกุลรุนชาติ ต้องการเป็นอย่างนั้น ต้องเกิดเป็นอย่างนี้ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ หม่อมฉันเลือกคนดี ทุกสุขเป็นเรื่องของหม่อมฉันเอง พระองค์มีพระนามที่นิยมเรียกกันว่าสมเด็จย่า ทั้งนี้พระองค์ยังได้ประกอบพระราชกรณียกิจ เยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดาร และได้พระราชทานความช่วยเหลือผ่านทางเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เปรียบเสมือนพระองค์เสด็จมาจากฟากฟ้า ช่วยให้พวกเขามีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น ชาวไทยภูเขาจึงถวายพระสมัญญานามว่าแม่ฟ้าหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดไม่ได้ ขอบคุณที่มา เพจโบราณนานมา ขอบคุณที่อนุญาตให้เผยแพร่บทความดีๆ ขอบคุณครับ